สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไบเกอร์เพื่อนร่วมทางนะครับทริปนี้นะครับ เป็นทริปรีรันนะครับเปรี้ยงซ้อปายน่านนะครับ ทริปนี้นะครับเราไปมาตั้งแต่ ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่า เกิดปัญหาของช่อง YouTube นะครับถูกแฮ็กไปนะครับก็เลยต้องเอามาทำรีรันใหม่นะครับผม ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กด ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม
นี่นะครับเบอร์สำหรับเรือโป๊ะข้ามฟากไปจังหวัดน่านนะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งอุตรดิตถ์นะครับ เราจะข้ามไปที่จังหวัดน่านนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งนู้นกันนะครับ
ห้าสี่แปดสาม
ตอนนี้ กำลังโทรเรียกโป๊ะนะครับ
ให้จับปะน่ะ
กัดเองกัดแบบไม่รู้โอ้ไม่กัด อืม ไม่กัดหรอกนะ
เป็นไงบ้างครับรอขึ้นแพ
นั่นประโจทย์
อืม
หมวก ตัดอ้อย
โอ้ยฟูเลยครับตอนนี้ดูสภาพครับ
สภาพ นอนนอนหมวกกัน
ครับผมเจอของแท้แล้วครับวันนี้ เม็ดใหญ่ๆครับ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกัน ครับสองเต็นท์ครับ กับเต็นท์นี้ด้วยครับ บอยทเวลเลอร์นะครับ ดูครับพื้นแฉะหมดเลยครับตอนนี้ ครับผม แต่รับประกันได้ครับว่าไม่มีชื้นเข้าข้างในแน่นอนครับผม
ครับสำหรับเย็นนี้นะครับ มาเจอเรื่องแปลกหน่อยนะครับ ที่ดีๆมีให้นอนไม่นอนครับ น้องๆเขาบอกชอบข้างทางครับ อืม แต่ที่ผมสงสัยครับว่าน้องเขาจะนอนได้ยังไงมาดูตรงนี้กันครับ โอ้โห ดูครับ เฉียบ ไอ้เต็นท์นี้ทำอะไรกันไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่านอนได้ยังไงครับ อืม
เยอะตัวเต้นมาหนึ่งเลยเนาะ
ดูครับ โอ้โห สนุกสนานเฮฮาครับ
เต็มหนึ่งหลับกินเนาะ
อืม
เขาเขาเป็นชุมชนผีตองเหลือง
อะไรนะครับ อะไรนะครับ พูดใหม่อีกรอบดิ
ชุมชนชุมชน
ได้ยิน
หมู่บ้านผีตองเหลืองครับ
โอ้เชียบ ย้ายไปทุกที่นะครับ ย้ายไปทุกที่นะครับ อืม
น้ำแข็งให้สิบบาทดิยี่สิบมันจะเยอะไปจะใส่แค่หมูนิดเดียว นิดหน่อยพอ
สวัสดีตอนเช้าครับผม ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ตรงลานชมดาวนะครับ ตรงลานชมดาวนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูเมนูเช้านี้ครับ มีอะไรบ้างครับน้องแอนวันนี้
ผัดกะเพราหมูสับ
ผัดกะเพราหมูสับนะครับ มีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหม
ผัดอ่ากวางกวางตุ้งฮ่องกงน้ำมันหอยค่ะ
อืม โอ้ผักสดๆออร์แกนิกเลยนะครับ ที่เราไปเอามา ขอดูสักท่อนหน่อยครับ โอ้นี่ครับสดๆเลยนะครับ เอามาจากไร่นะครับ ที่บ้านเกาะกวางใต้นะครับ เอ้ยเกาะกวางไม่มีใต้ ขอเกาะกวางเนาะ
อือฮึ
นะครับ น้องวิ่งลงไปเอามาเมื่อเช้าครับผม สดๆเลยนะครับนี่ เป็นผักปลอดสารนะครับ เป็นผักออร์แกนิกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูครับ แม่ครัวของเราวันนี้ครับ กะเพราหมูสับนะครับ วันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันต่อครับ ยังไม่รู้ใช่ไหม อ่าต้องรอติดตามครับถ้าอยากรู้เนาะ ตามนี้ครับ เดี๋ยวพาไปชมวิวครับ รอบๆนะครับผม อืมเดี๋ยว น่ากินไหมครับ อืม เสร็จ เรียบร้อย ครับ ระหว่างรออาหารเช้านะครับ เราไปชมวิวกันครับผม นะครับ คนไม่เยอะนะครับวันนี้นะครับ ครับผม โอ้โห ฟินมากครับ ได้บรรยากาศครับ กินข้าวไปด้วย แล้วก็ชมวิวไปด้วยนะครับ ตอนเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับผม
bye bye แล้ว bye bye เอ็มเตอร์ bye bye แล้ว เตอร์ครับ bye bye พี่กันแล้ว bye bye กันนู่น bye bye แล้ว bye bye แล้ว
อืม ไปด้วยกันไหมครับ
ไปครับบอกเลยไปด้วยกันครับ
อื ม ครับผม ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกันหนอ โอ้โห ไปครับไปครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ป่าครับป่าครับ เข้าป่าครับ ป่าดึกดำบรรพ์ครับ
บอกรู้แล้วว่าป่า
ต้น
<laughs> ป่าครับตอนนี้นะครับ
ต้นกำเนิด อะไรวะ
แต่
ต้องกำเนิดแม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่าน
เออ นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่า ที่ไหนนะ
ต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน
ต้นกำเนิดแม่น้ำน่านครับผม
จะไปไม่ได้
ไปครับ ดำดื้อดำด้านไปกันครับ
ดึกดำดื้อ
ครับ ไผ่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาก็บอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับ
เจอแล้ว
นี่ไงครับ ต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน
โห
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าฝายนิดนึง
เฮ้ยจริงดิ
ทำไมมันน้อยจังอ่ะ
เรามาผิดหม่องเปล่า
ไม่ผิดอันนี้แหละ
นี่ใช่ไหมครับต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน
สุดยอด ยังเป็นเบบีอยู่นะเดี๋ยวก็ไปโตข้างนอก
โอ้ครับผม
ใส่แบบใดอยู่
มา เรามาให้ยุงกัดกันดีกว่า
โอ้โห เนี่ยครับต้นกำเนิดแม่น้ำน่านนะครับ โอเคครับไปกลับ
ไม่น่าเชื่อว่าออกไปข้างนอกแม่น้ำน่าจะได้ดิบได้ดีตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อุ้ยมีตรงนู้นด้วยนะนั่นน่ะ
อืม
ที่กักน้ำ
โอเคครับกลับครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ไลน์แมนครับ ไลน์แมนมาส่งของที่บนดอยครับผม มาดูไลน์แมนครับไลน์แมนมาเองครับ ไลน์แมนมาส่งของบนดอยครับ โอ้ย <laughs> ไลน์แมนครับไลน์แมน ไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกไลน์แมนนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ <laughs> อ้าวโยนทิ้งเลย
นั่นจะโยนของ
เฮ้ยโยนโยนของลูกค้าทิ้งได้ยังไงอ่ะ
ไม่มันขึ้นไม่ไหวคือมันต้องหน่วงเอากระเป๋าที่หนักๆขึ้นมาด้วยไง
เออ
คือปวดขาก็ปวดจะเหวี่ยงแม่งลงทิ้งก็ไป
เป็นยังไงบ้างครับไลน์แมน
เมื่อยเอง
<laughs> แล้วโยนของลูกค้าทิ้งทำไมครับ
เดี๋ยว นี่จะโยนกระเป๋าลูกนี้ทิ้งเนี่ย
กินกันแล้วอาหารอะ
น้ำโคกน้ำโคกไม่ดงไม่แดกมาแล้ว
<laughs> ยังมีโหดกว่านี้อีกครับ
ยังมีขึ้นอีกเหรอ
<laughs> เราเลือกเส้นทางผิดหรือเปล่า
เหมือนว่าทางนู้นน่าจะดีกว่าตรงนี้วะ
ใช่ น่าจะใกล้กว่าครับ
ตอนนั้นหลอกเอาแหละ
เออครับผม
ตอนนี้หัวเราะคิกคักคิกคักละ
<laughs> เริ่มสนุกไหมครับไลน์แมน
โอ้บ้า
<laughs> ขอทา
ยุงกินถึงนี่เลยอะ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับผม